คุณผู้ชมคะตามกันต่อค่ะสำหรับกรณีที่เมื่อวานนี้นำเสนอไปอะค่ะที่บอกว่าเหมือนมีการนำ QR code อะค่ะไปติดไว้ตามเสาไฟฟ้าตามแหล่งท่องเที่ยวในเมืองภูเก็ตนะคะแล้วก็พอไปสแกนปุ๊บกลายเป็นแบบว่าเป็นการชักชวนคนเข้ากลุ่มลับซื้อขายยาเสพติด
ค่ะ
เรื่องนี้ปปส.ทำงานไวมากค่ะก็มีการลงพื้นที่ขยายผลแล้วก็ตามจับกลุ่มได้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
Where? In my pocket? Okay, just moment.
เอาให้มันเดี๋ยวมัน
ให้แกลุกนั่งก่อนก็ได้
ไม่เป็นไร
Where you from Phuket, right? Man.
Karon, Triptop Lagoon.
Karon.
Triptop Lagoon.
How many people?
One.
Only one?
Yeah.
เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่ปปส.ภาค 8 ร่วมกับตำรวจจับกุมชายชาวต่างชาติค่ะทราบชื่อก็คือนายซีเมนสัญชาติรัสเซียตกใจวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ทันทีขณะที่ตำรวจไปเห็นเนี่ยนะคะเขาก็นั่งด้วยท่าทีหวาดระแวงอยู่หน้าห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังหลบหนีจากภูเก็ตมากบดานอยู่ที่นี่ค่ะก่อนรับสารภาพว่ารับจ้างจากชายคนหนึ่งผ่านแอป Telegram ได้ไปติดสติกเกอร์ตามสถานที่ต่างๆเท่านั้นโดยจะได้รับค่าจ้างต่อสติกเกอร์1ใบเป็นสกุลเงินดิจิทัลในอัตรา1ดอลลาร์ทำมาแล้ว3วันได้เงินรวม 3,000 ดอลลาร์300 ดอลลาร์ค่ะขออภัยถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณสัก 9,700 กว่าบาทไทยนะคะก่อนนำตัวค้นห้องพักพบหลักฐานเป็นสติกเกอร์ที่ใช้ในการโฆษณาให้คนเข้าถึงการซื้อขายยาเสพติดผ่านเว็บไซต์จำนวนมากเลยค่ะแล้วก็พบเป็นภาพถ่ายในมือถือถ่ายผลงานการติดสติกเกอร์เอาไว้นี่ตกลงกลายเป็นหลักฐานมัดตัวซะได้นะคะคือจริงๆต้องถ่ายเอาไว้เพื่อจะได้ส่งให้กับผู้ว่าจ้างใช่ส่งงานก็เลยมีการตรวจยึดของกลางแล้วก็แจ้งข้อหาค่ะบอกว่าเป็นผู้โฆษณาเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษผิดกฎหมายโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะแล้วก็มีโทษปรับรายวันอีกวันละไม่เกิน 10,000 บาทก่อนนำตัวส่งสภ.เชิงทะเลดำเนินคดีและขยายผลหาผู้ที่อยู่ในเครือข่ายเอาผิดเพิ่มเติมกันต่อไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ